อง อุ้ย ได้เห็ดหยังนั่น
เห็ดไข่ เห็ดไข่
อุ๊ย เห็ดไข่พี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง บาดพี่น้อง ครับนี่ ยามบ่ายๆ ครับพี่น้อง
อันนี้หยัง
อันนี้
บ่แม่น
อี อันนี้หยังเห็นบ่นั่น
อี เผลอแล้ว
โอ้ สองเลยเนาะ ป้า เห็ดไข่กำลังออกพี่น้อง
อันนั้นหนึ่งบ่
เออ นี่ดิ กำลังออกน้ำนี่ตัวนี้
ลองดู
ป้า พี่น้อง
เหยียบ
เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง นั่น ดอกเลยครับพี่น้อง
ตูม
ตูมนะ นี่เขาเรียกว่าตูมนะ กำลังออกนี่ พี่น้อง ยามบ่ายๆ แน่ครับพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
เห็นบ่ เชื้อกำลังออกอยู่ พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออก ฝนกำลังตกครับพี่น้อง นั่น ค่อยๆ แน่ ค่อยๆ นั่น ค่อยๆ แน่
ปิดไว้
ปิดไว้ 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 เดี๋ยวเขาสิมาเอา โอ้ยเนาะ
ปิดไว้
ไปไปไป ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ร้องครึมๆ แน่นะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไป นั่น กำลังออกพี่น้องแถวนี้ อุ้ย สามสี่ดอกเลยครับ ยังงามเลย นั่น พี่น้องเอ้ย
ดอก
เอา มีแต่ดอกครับ นี่ งามๆ ครับ ป่าบ่มีไผเข้าครับพี่น้อง ฝนตกก็บ่มีไผเข้าป่า โอ้ เคลียร์ให้เด้อ เฒ่าเอ้ย มากับสาวไหวครับพี่น้อง พูน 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 ยังพูนเสื้อขาวเหรอ พูน พูนขาวๆ แน่ อุ้ย เห็ดออกแล้วพี่น้อง อุ้ย มีแต่
เห็ดขาว
เห็ดขาวก็เอา นั่น ฝนตก ฝนตกครับพี่น้อง
ตากไปอ่ะ
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตากเปรี้ย ตากเปรี้ย
เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหยังอันนี้ โอ้ย โอ้ย สไปเห็ดอ่อน โอ้ย เสียงฟ้าฝนตกไงน้อง เอาได้บ่น้องนี่ นะครับนี่ โอ้ย สองดอกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ฟ้าก็ฮ้องครับพี่น้องเอ้ย เห็ดก็กำลังสิออกครับ กำลังออกพี่น้อง ตูมมัน เอาเสียมเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ แต่พอแกงแล้วครับพี่น้อง มา